วิธีผสมดิน จะเปลี่ยนถุง เราต้องมีหนึ่งก็คือดินพร้อมปลูก ดินพร้อมปลูกทองดี แล้วก็มีดินร่วนซุยทั่วไป แล้วก็มีแกบถังครึ่ง ก็มีน้ำ ที่จะทำให้เขาคือ6คูณ12เราต้องใช้ถุง6คูณ12เพราะเราจะเลี้ยงไว้อย่างน้อย6 เดือน แล้วค่อยปลูก เริ่มดินก่อน มีบ้างนี่ แกบถังครึ่งครับ
นะครับ
แกบถังครึ่ง ดินพร้อมปลูก สองถุงครับสองถุง ดินพร้อมปลูกทองดีครึ่งถุง นี่คือน้ำธรรมดา
น้ำประปาน้ำหนองน้ำโคลนได้หมด
ครับได้หมด
ขอให้เป็นน้ำ
ขอให้เป็นน้ำ
โอเค
อะไรยักษ์
นะครับอย่าเพิ่งได้
ได้แล้วครับ
ประมาณนี้
ประมาณนี้ครับ
โอเค
ใส่น้ำเวลาถุงมันจะได้แน่น อัดให้แน่นๆครับ ขั้นตอนสุดท้าย จบแล้วครับ